มีเคล็ดลับและก็มีวิธีการนะครับ มานำเสนอจากท่านอาจารย์พัฒน์น่าสนใจ ภาพที่ถ่ายออกมาแล้วน่าดูน่าติดตามนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผู้บัญชาก็ขออนุญาตเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ครับ
อ่ากดไลค์ครับพร้อมกัน
เจ็ดจุดหนึ่ง แพลตฟอร์มในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา งงไหมคะว่าทำไมถึงเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง มือพัน อ่า โอเค ตื่นกันแล้วค่ะ เพื่อที่จะได้ recheck กันอีกทีค่ะว่าอาจารย์สวัสดีวันอังคารจริงไหมคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนไทยหรือว่าคุยกับเพื่อนในกลุ่มงานหรือว่าในหน่วยงานก็คือใช้ ไลน์ ถูกไหมคะ เช้ามาเราก็ใช้กันแล้ว มีการดาวน์โหลดแอปไปทั้งสิ้น หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งค่ะ โดยที่ได้รับความนิยมข่าวสารนะคะ ทุกวันนี้ใครยังดูทีวีอยู่บ้างคะ มีดูบ้างไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละข้อค่ะ มันจะชัดเจนมากขึ้นและเป็นช่องของเราเองมากขึ้น ลองเขียนนะคะว่าสายไหนนะ
กฎหมายแรงงานที่รู้จักกฎหมายแรงงาน สิทธิแรงงาน ได้หรือว่าติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัด
อย่าลืมนะคะ หัวข้อสำคัญ โพสเข้าที่เบอร์นี้นะ แล้วก็แฮชแท็กนะคะ เนี่ยนี่ไงตั้งตั้งคลิปอ่ะตั้งคลิปตรงๆ แล้วก็ ค่ะ อ่า สวยค่ะไหนชอบแต่งคิ้วเพิ่มตาอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือระหว่างตอบนี้